ต้นนี้เหนียวคัก อู้ <laughs> ยกเข้ามาในบ้านค่ะ ฝนตก รากนี่คือแบบเหนียวมากๆ เลยค่ะ <laughs> ดึงบ่ออก <laughs> ความยาวของราก อุ้ย เราจะถอนไปทำผักดองค่ะ ถอนตอนมืด เพิ่งเสร็จงานวันนี้ เยอะมาก เดี๋ยวค่อยปลูกใหม่ นี่ค่ะ ผักดองแล้วก็ผสมกับกะหล่ำค่ะ 2-3 มื้อน่าจะได้กินละ แล้วก็ใส่ข้าว ใส่น้ำ ใส่เกลือลงไป แล้วก็น้ำซาวข้าวค่ะ เดี๋ยวพามาเบิ่งอีกเทื่อว่าจะเป็นจั่งใด โอเคค่ะ บาย